สวัสดีครับ วันนี้ข้างทางนี่ผมจะพามาชมอันนี้ออกไหว้ครูปี64ครับผม อันนี้เก็บมาจากในงานเนาะเขาเรียกว่าอะไรโปรยทานหรืออะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้ อันนี้ธูปอยู่ในกระถางเนาะ อันนี้ เดี๋ยวผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องนะครับ อันนี้น้องก็ไม่ได้มาขายน้องพามาชมก่อนเพราะว่าของน้องหมดเนาะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ราคา ไหว้ครูครับผมเปิด ในงานครูในงานไหว้ครู มันอันนี้นะ นี่ครับ นี่เป็นเสือตัวแรกนี่ครับเป็นรูปเสือเป็นรูปสอเสือ ตัวแรกแล้วปั๊ม มีตาครับผม มีตาเนาะพอดีกล้องน้องหาไม่เห็นนี่ครับ อันนี้ออกวัดโดยแท้หลวงพ่อปลุกเสกเดียว นี่ครับปั๊บให้ดูแวบเดียวเนาะ เอาแค่นี้พูดไม่ได้ <laughs> กลัวโดนบล็อกครับผมตอนนี้ต้องระวังครับผม เกี่ยวกับอันนี้ เนาะอันนี้เขาเปิดอันนี้ก็เปิดสร้าง อันนี้สร้าง500มั้งอันนี้ก็สร้าง500มั้งครับผมก็จำไม่ได้ครับผมสร้างมาเยอะครับผมเปิดในงานแป๊บเดียวหมดครับเข้าแถวไม่ถึง5 นาทีแต่ผมก็ยังไม่ทันครับผมอันนี้โอ้ อันนี้ เป็นเสืออันนี้โอ้ผมไม่อยากแกะเลย อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชายจากทางใต้เหมือนกันครับผม เขา เหมาไปนะครับ นี่ครับผมได้เอามาชมให้ดูเสือกินวิชาเสียขามหรือ เรียกอย่างหนึ่งก็ เสือหน้าด่านนะครับเสือกินวิชาอันนี้อาจจะตัวที่3ของหลวงพ่อเนาะออกวัดหลวงพ่อสร้างนะครับ หรือตัวที่4ก็ได้ที่ว่า กับลูกศิษย์กับที่หลวงพ่อได้ปลุกเสกนะครับ ประมาณนี้เนาะผมก็จำไม่ได้นี่ครับเสียขามอันนี้ก็ราคาเป็นหลักพันแล้วนะครับนี่ครับไปไกลครับแป๊บเดียว ออกแค่เมื่อวานเองครับ <laughs> เมื่อวานเป็นวันงานของผมวันที่12ที่12 ธันวา นี่ครับข้างหลังเป็นโค้ดอัดผงโอ้มวลสารเนียนครับผมนี่ครับอันนี้ตัวเล็กครับผมเป็นไม้พญางิ้วดำครับผม ไฟคือว่าสว่าง ไม้พญางิ้วดำครับผม นี่ครับแช่น้ำมันว่านหอมเลยครับหอมไหมพี่ดมดูครับ <laughs> น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เนาะ อันนี้ผมพามาชมครับผม กล้องหาไม่เจอเนาะอันนี้ชุดพี่เขาสั่ง ผมว่าเขาเหมาผมเนาะแช่น้ำมันว่านครับอันนี้ก็รูปหลวงพ่อไฉนใส่กรอบบูชาได้ครับผ่านการปลุกเสกหมดครับนี่ครับติ๊กเกอร์ก็มีติ๊กเกอร์แถมผมก็แถมให้พี่เขาด้วยนะครับ เพราะพี่เขาก็ สั่งกับผมไปเยอะเหมือนกันอันนี้ในกลุ่มในเฟซนะครับลูกค้าในกลุ่มในเฟซผม นี่ครับ เขาก็ทักมา หาผมนะครับ โอ้ต้องขออภัยเนาะถ้าพี่เขาดู คลิปผมเนาะขออนุญาตแกะ <laughs> โอ้มีตำหนินี่อันนี้ขาดแล้ว โอเคครับอันนี้ก็เป็นเสือขาดสวยๆครับนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรข้าวหลามตัด สวยครับนี่ชอบอยู่ผมอยากได้อยู่ อันนี้ก็โปรยเขาเรียกว่าอะไรโปรยทานในงานเนาะนี่ครับของรอไอ้ส่ง เยอะเลยครับ <laughs> ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆให้ชมดูก่อนครับว่าของหลวงพ่อมีอะไรเนาะอันนี้เปิด บูชาในงาน ไหว้ครูปี64วันที่12ธันวา64ครับผม โอ้มันว่าโฟกัสอันนี้ถูกในกระถางครูบาอาจารย์กราบไหว้ครับผมเนาะ <coughs> ทำตะกรุดผมเลยแบ่งให้พี่เขาเนาะเก็บมาได้ไม่เยอะครับผมได้เล็กๆน้อยๆก็จะมีสายสิญจน์ นี่ครับสายสิญจน์ในงานนี่ครับก็ได้ไปด้วยถ้าผมมีของแถมผมก็แถมครับผมถ้าไม่มีก็ ไม่ได้เนาะพี่เนาะ <laughs> แต่ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเดี๋ยวว่างๆจะมาดูรายละเอียดกันเนาะครับรอได้กลับมาก่อน อันนี้ส่งของให้เขาครับรีบเวลาจำกัดนะครับขอบคุณครับ